รู้ กิจกรรมว่าทำอะไรกัน ถ้าพูดถึงป่าช้าเรานึกถึงข้าวตาก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวให้พี่ ขายนะครับ ครับท่านที่มาถึงแล้วขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยว
ยังไงก็ขอร่วมมือนะครับ ตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ
แต่จริงๆแล้วทางชุมชนไม่ได้มีแค่หมวกครับมีทั้งตะกร้ามีทั้งเสื่อจาก
ขอบพระคุณท่าน เยาวภาโตสงวน วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เยาวชนให้มีความรู้ สามารถให้คำแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร
นี้น่าจะถึง 200 หรือ 300 เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ กระทรวงวัฒนธรรม วัดเนี่ยแต่ว่าขายของในป่าหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณในความเมตตาของท่านมหาจักรพันธ์เมติโกนะคะที่กรุณาให้
เป็นตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์นะคะตัวละ29 บาทนะคะถือว่าเป็นการช่วยชุมชนไปในตัว
ครับไม่พอก็อยู่ข้างล่างเวทีเหมือนกันเวทีดินนะครับ วันนี้
ประนมด้วยความเคารพกราบหลวงพ่อทบจากนั้นทำมาด้วยใจ เอาเฮ เจ้าแก่อยู่ที่วัดโบสถ์ทุกท่านได้โปรดไปชมเร็วไว
นายกบ้านเรานะคะเป็นเครือข่ายกันนะคะ
ถ้ามีความสามารถ
แต่มันอร่อยนะคะ
แต่มันอร่อย มันหอม หอมได้เลยค่ะเลือกได้เลยค่ะ
จากเริ่มจากเล็กน้อยมาเรื่อยๆ วันนี้ก็เป็นวันที่
อันไหนอร่อยกว่า อร่อยทั้งนั้นค่ะแม่ค้าอยากขาย
อ๋อ อันภาษากลางว่าก้อยน้ำว้า แต่บ้านนี้เรียกว่า
ถ้าใครโดนผีสุราสิงเนี่ย ผีสุราชีวานี่ก็จะซบเซานิดนึงตัวนะและอีกอย่างหนึ่งที่ผีที่จะเข้ามาสิงใครแล้วเนี่ยทำให้เกิดอะไรการพนันผีเที่ยวกลางคืน
ใครเป็นแม่ค้าตรงนี้ใคร
น่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้เนี่ยต้องประกอบกันหมดทุกอย่างนะเหมือนกับ
สถานศึกษาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นดีเด่นด้านจักสานซึ่งผู้ทำท้องถิ่นดีเด่นด้านเศรษฐกิจพอเพียง ลำดับที่ 23 ลำดับที่ 8 นางสาวไกรสอนวณิชาการบ้านโบราณชุมชนตำบลนายม ลำดับที่